ทุเรียนตกไซส์ขายในไทยทำไมมันราคายังแพงอยู่ มีหลาย ๆ คนฝากถามควีนโอว่าถ้าเกิดว่าเราจะขายทุเรียนแบบ ABC หรือขายทุเรียนที่ส่งออกเนี่ยค่ะ ราคามันก็จะค่อนข้างสูงใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยราคาเกรดสูงเราก็ส่งออกไปแล้วล่ะ แต่สำหรับทุเรียนที่เป็นตกไซส์เนี่ยค่ะทำไมเนี่ยราคาที่ซื้อกันก็ยังแบบแพงอยู่ยัง 180 200 ซึ่งมันเป็นราคาเดียว มันเป็นราคาที่ใกล้เคียงกับทุเรียนที่เรารับซื้อมาเพื่อทำการส่งออกทำไมคนไทยตกไซส์ก็ยังกินราคาแพงอยู่ มันเป็นคำถามที่แบบเขาติดค้างคาใจมากๆเลยควีนโอตอบคำถามแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยค่ะ ราคาค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะคะ แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยค่ะทุเรียนเนี่ยเวลาขายที่เมืองไทยหนึ่งคือเวลาเราตัดอ่ะเราก็จะตัดล็อตเดียวกันกับลูกเบอร์หัวเบอร์หางเบอร์กลางทุกอย่างก็คือถ้ามันเป็นรุ่นเดียวกันเนื้อเดียวกัน เราก็จะตัดมาใช่ไหมคะ แล้วทุเรียนตกไซส์เราก็จะแบ่งไปขายในประเทศไทย แต่ว่าจากสวนจากแผงอะค่ะเขาต้องมีการคัดแยกก่อนนะคะ ในการคัดแยกเบอร์ต่างๆเนี่ยค่ะ มันก็จะมีค่าคนงานค่าบริหารจัดการค่าลูกน้องนะคะ แล้วมันก็จะต้องมีเรื่องของค่าขนส่งอะค่ะสมมติว่าจันทบุรีไปยังกรุงเทพไปยังตลาดไทยไปยังตลาดสี่มุมเมือง หรือว่าไปตามแม่ค้าต่างๆอะค่ะที่เขามารับไปขายนะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็จะบวกราคาค่าใช้จ่ายเป็นทอดๆรวมถึงยังต้องมีการบวกกำไรของแม่ค้าที่เอาไปขายเองด้วยซ้ำนะคะ ก็คือทำให้ราคาที่กว่าจะไปถึงผู้บริโภคเนี่ยค่ะ ก็จะค่อนข้างสูง ซึ่งอันนี้ค่ะยังไม่ได้นับรวมค่าการตลาดค่าการทำ marketing โปรโมทโฆษณาทุเรียนของแต่ละเจ้าด้วยอะค่ะ ข้อ 2 คือเขาสามารถใช้ทุเรียนตกไซส์ไปแกะเนื้อขายได้ ด้วยความที่ทุเรียนตกไซส์เนี่ยข้างนอกจะไม่ค่อยสวยใช่ไหมคะ แต่ถ้ามันเป็นเนื้อหนึ่งเนื้อดีแกะออกมาแล้วพูสวยอะค่ะ ยังไงยังไงก็จะถือว่าทุเรียนนั้นเป็นทุเรียนที่มีคุณภาพค่ะ ถ้าแม่ค้าที่ซื้อทุเรียนตกไซส์ไปแกะเนื้อขายอะค่ะเขาก็จะทำการแกะทุกพูทุกลูกเลือกออกมาคือ ถ้าเนื้อดีเขาก็ใช้ได้บวกเป็นราคาเพิ่มขึ้นไปอะค่ะ ขอให้เนื้อในดีเนื้อเยอะๆเม็ดลีบๆเขาไม่ได้แคร์ว่ารูปทรงข้างนอกจะสวยหรือไม่สวย นั่นก็ทำให้ราคาตกไซส์ในตลาดเมืองไทยอะราคาสูงเพิ่มมากขึ้นค่ะ ซึ่งเอาจริงๆนะคะ จากประสบการณ์ของควีนโออะถ้าเกิดว่าจะให้ราคามันแบบไม่ได้แพงเวอร์จนเกินไปเนี่ยค่ะ คุณสามารถขอซื้อตกไซส์ดีลกับชาวสวน หรือว่าคนที่เขาขายออนไลน์ที่เป็นชาวสวนโดยตรง มันจะทำให้คุณได้ราคาที่ถูกกว่า อย่างช่วงนี้ค่ะอยู่ในช่วงพฤษภาค่ะทุเรียนก็จะอยู่ในระดับราคากลางๆ ก็ไม่ได้สูงเวอร์เป็นแบบ 200 300 หรือก็ไม่ได้ต่ำไปจนแบบ 130 135 อันนี้เป็นราคาหน้าลงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในสวนนะก็จะราคาถูกกว่านี้ค่ะ แล้วที่สำคัญลูกตกไซส์อ่ะพูเขาจะอวบๆอ้วนๆ บางทีมันอาจจะไม่ได้เต็มพูมันอาจจะเป็นเม็ดๆนะคะคือผ่าทุเรียนออกมาแล้วมันก็จะมี 1 เม็ดนะคะ1เม็ดเม็ดเม็ดมันจะได้พูสวยเลย และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมทุเรียนตกไซส์ในประเทศไทยถึงยังราคาแพงค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า Queen O Queen of Fruit ค่ะ